สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะมาคุยเอ่อ exponential ในในเรื่องเรื่องต่อไปนะครับ เราก็มาดูข้อที่สองนะข้อที่สองที่ควรจำคืออะไรนะครับ ข้อที่สองที่ควรจำก็คือถ้า a นะครับเท่ากับหนึ่งนะครับ ถ้า a เท่ากับหนึ่งแล้วนะครับ ส่วน n นะครับ เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มนะจำนวนเต็มก็คือเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แต่เต็มนี้ไม่ได้บอกบวกหรือลบ เพราะฉะนั้นก็เป็นลบหนึ่งได้นะลบสองได้กำลังศูนย์ก็ได้ ยกเป็นเลขศูนย์ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย มันเป็นได้หลายเลขมากนะครับ n เป็นสมาชิกของ i เนี่ยแปลว่าอะไร n จะเท่ากับศูนย์ก็ได้ เท่ากับลบหนึ่งก็ได้ เท่ากับสองก็ได้ เท่ากับห้าก็ได้ นะครับ ได้ทุกเลขเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพอนิยามอย่างนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ a กำลัง n ก็จะเท่ากับหนึ่งยกกำลัง n ด้วย นะครับหนึ่งยกกำลัง n ถ้าเท่าไหร่ อะไรนะครับ ก็ โทษทีถ้าหนึ่งยกกำลัง n นะครับ สุดท้ายนะครับหนึ่งยกกำลังอะไรก็แล้วแต่ก็จะได้หนึ่งได้ตัวมันเองเท่านั้น นะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมติว่าเราไปเจอเลข หนึ่งยกกำลังห้าร้อยต้องตกใจไหมฮะ ถ้าเราเรียนมาแล้วไม่ต้องตกใจครับหนึ่งยกกำลังห้าร้อยนะครับ ยังไงก็ได้หนึ่ง ตอบเลยนะครับ เพราะว่ากฎของ exponential บอกกันแล้วหนึ่งยกกำลังอะไรได้หนึ่ง นะครับ ซึ่ง ถ้าหนึ่งนะทีนี้ ตะกี้บอกว่าหนึ่งยกกำลัง อะไรก็ได้หนึ่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้า n นะครับเป็นหนึ่ง n เป็นศูนย์ล่ะ เช่นหนึ่งยกกำลังศูนย์ล่ะ นะครับ หนึ่งยกกำลังศูนย์ก็ไม่ต้องคิดเดียวเหมือนกันครับก็หนึ่งเหมือนกันครับ อะไรยกกำลังหนึ่งไปยกกำลังอะไรก็ได้ที่เป็นจำนวนเต็มนะฮะก็จะได้หนึ่งนะตามนิยามเพราะฉะนั้นถ้าหนึ่งยกกำลัง ลบเจ็ดล่ะ ก็ไม่ต้องคิดครับก็ได้หนึ่งนะเพราะฉะนั้นหนึ่งยกกำลังอะไรนะจะยกกำลัง ห้าร้อยนะยกกำลังศูนย์ยกกำลังลบเจ็ดนะครับ ได้หนึ่งหมดนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งไปยกกำลังอะไรก็ได้หนึ่งหมดนะครับอันนี้ก็คือกฎ exponential ข้อที่สองที่ต้องจำ อ่าแล้วก็มาดูกฎ exponential ข้อที่สามนะ ข้อที่สามกล่าวไว้ว่านะผมจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับจะได้ไม่จำเจนะครับถ้า a เท่ากับศูนย์อ่าอันนี้บังคับเลยนะถ้า a เท่ากับศูนย์บางคนเขียนศูนย์แล้วงงว่านึกว่าเป็น o ก็ไปใส่ขีดอย่างนี้ก็มีนะที่แปลว่าศูนย์ นะครับ ก็แต่ว่าผมในที่นี้ผมเขียนเป็นอย่างนี้แล้วกันนะ ก็ความหมายเดียวกันนะครับแต่บางคนบอกว่าอุ๊ยไม่ใช่ตัวนี้เป็นตัวฟรีนะภาษาอังกฤษ ก็แล้วแต่นะแต่เป็นเข้าใจบางคนเขียน O กับศูนย์ใกล้เคียงกันมากนะอาจจะขีดเข้าไป นะอันนี้เข้าใจกันเองนะว่าตัวนี้คือศูนย์โอเคถ้า a เท่ากับศูนย์แล้วนะฮะ และ n เป็นสมาชิกใน เซต i ก็คือจำนวนเต็มอีกแล้ว ก็ได้นะติดลบศูนย์แล้วก็ติดบวกได้หมดนะ แต่ว่ายก n ต้องไม่เท่ากับศูนย์ด้วยนะครับ อ่ามันวิเศษขึ้นมาเพราะอะไรนะเดี๋ยวเราจะอธิบายนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับมันจะได้อะไรนะถ้า a เท่ากับศูนย์ก็คือศูนย์ ยกกำลัง n นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ไม่ต้องคิดครับศูนย์แน่นอนศูนย์ยกกำลังอะไรได้ศูนย์ นะศูนย์ยกกำลังอะไรได้ศูนย์ ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ ทำไม n ถึงห้ามเท่ากับศูนย์อ่าตรงนี้ทำไม n ถึงห้ามเท่ากับศูนย์ ก็ศูนย์ยกกำลังศูนย์นะครับ อย่างนี้นะครับไม่มีนะครับไม่มี ผิดนะครับผิด อ่าผมใส่เครื่องหมายผิดอ่า ผมเน้นเลยนะศูนย์ยกกำลังศูนย์ไม่มีนะครับอันนี้เป็น เลขที่ไม่ไม่มีเพราะฉะนั้นเขาเลยบังคับไงว่า n ห้ามเท่ากับศูนย์ นะครับ ทีนี้มันก็จะมีปัญหาต่อมาว่าอ้าวแล้วถ้าเป็นลบหนึ่งล่ะศูนย์ยกกำลังลบหนึ่ง นะครับศูนย์ยกกำลังลบหนึ่งนะครับ มันก็ได้หนึ่งส่วนศูนย์ นะครับซึ่งอย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้อีกในทางคณิตศาสตร์ก็คือมีปัญหาแล้ว นะครับ ศูนย์ไปหารไม่ได้ศูนย์ยกกำลังตัวศูนย์ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตรงนี้นะฮะก็ใส่เป็นบวกนะครับ n เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะพบปัญหาว่าศูนย์กำลังลบหนึ่งนะ เดี๋ยวจะกลายเป็นหนึ่งส่วนศูนย์เดี๋ยวจะยุ่งนะครับอ่ะผมยังไม่ได้อธิบายว่ายกกำลังลบคือเป็นเศษหนึ่งส่วนนะก็อธิบายไปเลยแล้วกัน นะเดี๋ยวค่อยไปอธิบายในรายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับซึ่งนี้ไอ้ข้อสามเนี่ยเป็นข้อที่สับสนกันมากนะครับต้องซ้อมดีๆนะดูดีๆดูบ่อยๆนะครับ ลองดูนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อในบทต่อไปครับ